สวัสดีครับพี่น้องป้องปายนะครับมื้อนี้ ทนายธรัชก็จะมา กินข้าวเว้ากฎหมายนะครับ ให้ เว้ากฎหมายไปกินข้าวไปนะครับซึ่งขอบคุณนะครับสำหรับ แฟน แฟนเพจนะครับ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามแล้วก็ได้แนะนำว่าอยากรู้ <coughs> กฎหมายเรื่องเกี่ยวกับ การเล่นแชร์จะฟ้องเท่าแชร์จังไหนการเล่นแชร์คือหยังนะครับ เฮามาเบิ่งก่อนเนาะว่าการเล่นแชร์หมายความว่าจังไหน สำหรับแชร์นะครับ หมายถึง การลงหุ้นเป็นจำนวนเงินแล้วก็ตามวาระแล้วกำหนดประมูลว่าสิให้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ผู้ลงหุ้น ที่ให้ดอกเบี้ยสูงที่สุดจะได้รับเงินก่อน เวียนไปจนครบจำนวนผู้เล่น เขาเอิ่นว่าการลงหุ้นแบบนี้ว่าการเล่นแชร์นะครับและการเล่นแชร์ในทางกฎหมาย หมายความว่าจังไหนนะครับก็คือหมายความว่าการที่บุคคลตั้งแต่สามคนนะครับขึ้นไป ตกลงกันจะเป็นจะเป็นสมาชิกวงแชร์โดยแต่ละคนก็จะมีภาระที่จะส่งเงินหรือทรัพย์สิน นะครับส่งเงินหรือทรัพย์สินใดๆทั้งสิ้นนะครับร่วมเขาเป็นทุนกองกลางเป็นบนงวด เพื่อให้สมาชิกสมาชิกวงแชร์เนี่ยหมุนเวียนกันเปียรับทุนกองกลางหรือว่าเปียแชร์นั่นเอง โดยแต่ละงวดจะมีการประมูลหรือ อาจจะมีกำหนดวิธีการอื่นใด นะครับ และก็ยังหมายความรวมถึงการลงทุนในลักษณะอื่นที่กำหนดโดยกฎกระทรวง ดังนั้นนะครับการ แข่งขันประมูลกองทุนกองกลาง โดยการให้ดอกเบี้ยหากสมาชิกในวงแชร์ผู้ใด เสนอ ดอกเบี้ยนะครับสูงสุดในการประมูลทุนกองกลางในงวดนั้นก็มีสิทธิ์ได้มื้อนี้นะครับกินข้าว เว้าเรื่องแชร์กับแซ่บนะครับเฮามาซิมเบิงผสมนะครับผสม ผสมแซ่บๆของดีเมืองยโสนะครับของดีเมืองยโส เอามือเนาะ ใส่มือมันสิแซ่บกว่าผมว่า ก็ซื้อผสมมาก นะครับ ดอกกับมาทอด แต่ปัญหาที่เห็นทั่วไปในการทอด ส่วนใหญ่ผู้เอาไปทอดเองสิติดกระทะนะครับ สำหรับกลเม็ดเด็ดพายที่เขาจะทอดไม่ให้ติดกระทะเขาจะต้องเอาแป้งทอดกรอบนะครับล่างเนี่ยล่างผสมแน่หน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเขาบ่ล่าง ผสมบางโตนะครับมันก็จะสมโพด เขาเอาผสมมา อบแป้งนิดนึงนะครับอบแป้ง อบแป้งก่อนลงไปทอดแล้วก็ตั้งไฟกระทะฮ้อน พอปานกลางถึงสูงนะครับแล้วก็เมื่อฮ้อนได้ที่ก็เอา ผสมลงทอดนะครับ อ่าก็ใส่ฝาอบเนาะผสมมันก็สิกรอบทอดไปพลิกไปนะครับเหลืองพอประมาณถ้าไผมักกรอบก็ทอดกรอบไผมักบ่กรอบ ก็ทอดบ่กรอบนะครับนี่ตรงนี้มันสิกรอบนะครับมองนี้ก็คือเป็นหม่องที่แซ่บแต่ว่าระวังกลางมาแน่จักหน่อยนะครับเพราะว่าปลาตะเพียน ก้างหลายนะครับที่กินกับข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวก็แซ่บนะครับ อืม กลมๆนะครับอาหารขึ้นชื่อ ของคนยโสธรนะครับ อืม กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บ กินกับข้าวเจ้าก็แซ่บนะครับ มื่อนี้ขอบคุณนะครับพ่อต้อมนะครับ พี่ต้อมจากโยธานะเอา ผัดปลาไหลผัดเอียงนะครับมาให้ซิม อืม จากครับแซ่บกับข้าวเหนียว อืม อืม แซ่บมากแซ่บมาก มีข้าวเจ้า บางเทื่อการกินข้าวเจ้าปกติเขาสิใส่ ใส่ซอนนะครับเนาะแต่ว่าอันนี้เขาล้างมือสะอาดแล้ว นั่นจะได้ฟิวร่องกินเป็นแบบ ใจมือเบิ่งนะครับ อืม อืมแซ่บๆครับ ผัดพริก ผัดหอม อืมกลับมา มาว่ากันต่อถึง ความผิดตามพระราชบัญญัติการเล่นแชร์นะครับ สำหรับความผิดการเกี่ยวกับการเล่นแชร์ก็เป็นไปตามพระราชบัญญัติพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่ง เรื่อง กำหนดหลักเกณฑ์นะครับ เป็นประเด็นได้หลายประเด็น สำหรับความผิดฐานเป็นนายวงแชร์ที่จัดให้มีการเล่นแชร์ที่ฝ่าฝืน ตามมาตราหกนะครับซึ่งมาตราหกกำหนดไว้ว่า ห้ามบ่ให้บุคคลธรรมดาเป็นนายวงแชร์หรือจัดให้มีการเล่นแชร์ที่มีลักษณะ อย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง เป็นนายวงแชร์ที่จัดให้มีการเล่นแชร์มีจำนวนวงแชร์ร่วมกันเกินสามวง สอง มีจำนวนสมาชิกวงแชร์ร่วมกัน ทุกวงเกินสามสิบคน มีทุนกองกลางต่อหนึ่งงวดร่วมกันทุกวง มีมูลค่าบ่เกิน จำนวนที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวง สี่นะครับนายวงแชร์หรือจัดให้มีการเล่นแชร์จะได้รับผลผลประโยชน์ตอบแทนอื่น นอกจากสิทธิ์ที่จะรับทุนกองกลางในการเข้าร่วมเล่นแชร์ในงวดใดงวดหนึ่งโดยบ่ต้องเสียดอกเบี้ยเท่านั้นนะครับ แต่มาตราหกนะครับเพิ่นมันบัญญัติไว้พร้อมว่า บ่กระทบกระเทือนถึงการที่สมาชิกวงแชร์จะฟ้องคดีหรือใช้สิทธิ์เรียกร้องเอากับนายวงแชร์หรือผู้จัดให้มีการเล่นแชร์สำหรับโทษของผู้กระทำความผิด ตามกำหนดไว้ในมาตราสิบเจ็ดของพระราชบัญญัติแชร์นะครับ ผู้ใดฝ่าฝืนตามพระราชบัญญัติมาตราหกต้องระวังโทษจำคุกบ่เกินหกเดือนหรือปรับบ่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ อืม สำหรับกฎหมายบ้านเฮานะครับ มันก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ มีหลายเฮ็ดหยังก็ผิดเบิดบอกง่ายๆครับเพราะว่า ถ้า การสร้างกฎหมายครับมันสร้างมาจาก ปัญหาที่พอ อันไหนที่มันไม่ได้เกิดแต่ทางรัฐ คุ้ม ประชาชนบ่ได้ก็จะออกมาเป็นกฎหมายนะครับ จากความผิดตามมาตราหกนะครับมาเบิ่งความผิดเกี่ยวกับเรื่องของ ฐาน ชี้ชวนให้ประชาชนทั่วไปนี่เข้าร่วมในการเล่นแชร์ตามมาตราเก้า พระราชบัญญัติการเล่นแชร์พอศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ได้กำหนดห้ามมิให้ผู้ใดโฆษณาชี้ชวนให้ประชาชนทั่วไปเข้าร่วมในการเล่นแชร์ หากผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับ ปัจจุบันนะครับ มีบุคคล กลุ่มต่างๆนี่ ใส่ช่องทางออนไลน์ชี้ชวนให้ประชาชนทั่วไปร่วมเล่นแชร์ผ่านช่องทาง Facebook แล้วก็แอปพลิเคชัน ไลน์ ที่เอิ้นกันง่ายๆว่าแชร์ออนไลน์นะครับซึ่ง ก็เป็นที่นี้ความนิยมในกลุ่มบุคคลที่ใส่สื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับ การชี้ชวนแบบนี้ถือว่า เข้าข่ายเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติการเล่นแชร์ ซึ่งต้องผู้ใดฝ่าฝืนระวางโทษ จะต้องปรับบ่เกิน ห้าหมื่น บาท นอกจากนี้นะครับยังอาจเป็นความผิดฐานฉ้อโกงตามกฎหมายอาญาอีกนำเนาะลักษณะของแชร์ออนไลน์นะครับก็แบ่งได้สองรูปแบบรูปแบบที่หนึ่งก็คือการเล่นแชร์ออนไลน์ ที่มีพฤติกรรมแบบขอกู้หนี้นอกระบบ เป็นแบบไหนครับก็คือว่าท้าวแชร์ท้าวแซ่นี่หรือนายวงแชร์จะเชิญชวนหมู่จากกลุ่ม Facebook มาตั้งเป็นกลุ่มไลน์เป็นลักษณะการกู้ยืมเงินนอกระบบแอบแฝงแชร์ออนไลน์ ซึ่งมีลักษณะการเล่นแชร์ในลักษณะสั้นๆที่ประกาศเปิดวงแชร์โดยการประมูลเป็นเงินของท้าวแชร์ และก็ให้สมาชิกในกลุ่มประมูลหรือเสนอดอกเบี้ยที่สูงพร้อมกับกำหนดการส่งดอกเบี้ยและเงินที่แน่นอนซึ่ง อาจจะเข้าข่ายนะครับเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติห้าม เรียกดอกเบี้ยเกินอัตราพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบนะครับการระมัดระวังไว้นะครับ อืมน่ากินครับน่ากิน ขออนุญาตใส่มือ <laughs> มันจะถึงใจนะครับ สำหรับการเล่นแชร์รูปแบบที่สองนะครับจะเป็นการเล่นแชร์ออนไลน์แบบแชร์ทั่วไปแต่อาศัยสื่อเทคโนโลยีรูปแบบต่างๆมีพฤติกรรมเข้าข่ายเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติการเล่นแชร์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แล้วก็ผิดประมวลกฎหมายอาญาฐานฉ้อโกง พฤติกรรมนะครับ ก็สิมีการตั้งกลุ่มเชิญชวนหมู่จาก Facebook มาตั้งกลุ่มในไลน์ ซึ่งมีจำนวนมาก แล้วก็เลยตั้งเป็นหลายวง มีการกำหนดส่งเป็นงวดๆแต่ละงวดบ่เท่ากัน แล้วก็มีการเก็บค่าเบิง ดูแลวงแชร์ เมื่อสมาชิกส่งเงินงวดให้ตามกำหนดพร้อมทั้งประมูลหรือเปียแชร์โดยเสนอดอกเบี้ยสูงที่จะจ่ายในงวดต่อไป ผู้ที่ให้ดอกเบี้ยสูงจะได้รับเงินกองกลางไปแต่ ท้าวแชร์จะบ่ส่งเงินให้สมาชิก ที่ประมูลได้ตามจำนวนของวงเงินที่กำหนดไว้ ที่จะจ่ายในงวดต่อๆไป หรือท้าวแชร์หลอกลวง นะครับโดยบ่มีการประมูลจริง ท้าวแชร์ก็แค่อ้างว่ามีการประมูลผลตอบแทนขึ้นมาเพื่อท้าวแชร์จะได้เงินจากสมาชิกส่งผลให้สมาชิกที่ร่วมเล่นแชร์ดังกล่าวเกิดความเสียหาย ต่อทรัพย์เป็นจำนวนหลายสำหรับนายวงแชร์ที่จะมีความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ ในกรณีที่ นายวงแชร์จัดให้มีการเล่นแชร์หลายกว่าสามวง หรือ มีสมาชิกเกินกว่าสามสิบคน นอกจากจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติการเล่นแชร์พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งต้องระวางโทษจำคุกบ่เกินหกเดือนหรือปรับบ่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจับทั้งทั้ง จำทั้งปรับนะครับ หรือในกรณีที่มีการแอบอ้างชื่อสื่อสมาชิกในการประมูลกองทุนเงินกองกลาง ยังมีความผิดฐานฉ้อโกง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยสี่สิบเอ็ดอีกนำนะครับครับสำหรับ ตัวอย่างในคดีนะครับก็คือนายวงแชร์ก็ตั้ง แชร์ขึ้นมาแล้วก็มีสมาชิกร่วมกันหลายกว่าสามสิบคน ก็ถือว่าเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติการเล่นแชร์พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่มาตราหกอนุหนึ่ง ต่อมา จำเลยนะครับจำเลยยังได้กระทำความผิดฐานฉ้อโกง ผู้เสียหายทั้งยี่สิบแปดคนโดยการหลอกลวงว่ามีสมาชิกวงแชร์รายอื่น ประมูลเงินกองทุนกองกลางโดยให้ดอกเบี้ยตอบแทนสูงกว่าผู้เสียหายแต่ละคนที่เขาร่วมประมูล จึงต้องรวบรวมเงินกองทุนกองกลางนี่ให้กับสมาชิกผู้นั้น และกับบางงวดจำเลยก็แอบอ้างชื่อสมาชิกวงแชร์บางรายเข้าประมูลกองทุนกองกลางโดยเสนอดอกเบี้ยตอบแทนสูงกว่าผู้เสียหายที่เขาร่วมประมูล จนกระทั่ง จำเลยก็ได้ไปซึ่งเงินกองทุนกองกลางไปด้วยตนเองการกระทำของจำเลยในส่วนนี้แยกต่างหากจากการเป็นนายวงแชร์หรือจัดให้มีการเล่นแชร์ซึ่งเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติการเล่นแชร์เป็นการหลอกลวงแอบอ้างสิทธิ์ของสมาชิกวงแชร์คนอื่นนะครับ เป็นการกระทำต่างฐานความผิดโดยเจตนาที่ต่างกัน การกระทำของจำเลย ก็เลยเป็นการกระทำความผิดหลายกรรมต่างกันบ่แม่นความผิด เดี่ยวต่อกฎหมายหลายบท นะครับก็สรุปง่ายๆนะครับ ความผิดของท้าวแชร์ที่จะมีความผิดกับผิดได้ ในแง่ของเอ่อทั้งอาญานะครับในแง่ของ เหตุกระทำความผิดต่อพระราชบัญญัติโดยการตั้งวงแชร์เกินสามวงมีสมาชิกร่วมกันเกินสามสิบคนและอีกอย่างหนึ่งถ้าจะมีความผิดฐานฉ้อโกงก็คือ นายท้าวแช่ไปแอบอ้างนะครับไปแอบอ้างชื่อผู้อื่นนะครับมาใส่เปียแช่ แล้วก็ได้เงินกองกลางนั้นไปสุดท้ายกับบ่มีเงินที่จะส่งให้กับ นะครับลูกแชร์ต่อต่อไปก็เลยมีความผิดฐานนะครับ ฉ้อโกง ท้าวแชร์นี่คือพฤติการนะครับจึงเห็น อืม อืม เห็นกันทั่วไปในปัจจุบันนะครับ ผัดเผ็ดปลาไหลกระแทกครับจะ กินไปน้ำคิดกฎหมายไปน้ำ บางเทื่อเลยครับ งานกฎหมาย มันเป็นงานที่เขาจะต้องใส่ ความคิดทางด้านกฎหมาย เพราะว่ากฎหมายมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับเผลอนิดเดียว ก็ พลาดไปเลยนะครับอาจจะมีสู้สู้ทนายคนอื่นบ่ได้นะครับ อืมแซ่บๆ